เรื่องของการระบาดระลอกใหม่นะคะอันนี้เข้าใจว่าทุกคนก็คงเห็นพ้องต้องกันว่าการแพร่กระจายเป็นไปค่อนข้างรวดเร็วนะคะแล้วก็อยู่ในวงกว้างกว่าระลอกแรกนะคะแต่ว่าจากข้อมูลเร็วที่เราเห็นนะคะเราเห็นว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะถูกกระทบน้อยกว่าในรอบก่อนหน้านะคะมาตรการเนี่ยมันไม่ได้เข้มงวดเท่ากับครั้งแรกนะคะเรายังเดินทางได้ห้างยังเปิดนะคะร้านอาหารยังเปิดถึงแม้ว่าจะมีการจำกัดเวลาแต่กิจกรรมหลายๆอย่างมันดำเนินไปได้เศรษฐกิจเราเนี่ยในช่วงที่ผ่านมามันมีตั้งแต่เศรษฐกิจในประเทศเศรษฐกิจต่างประเทศนักท่องเที่ยวต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูด้วยว่าตอนนี้เนี่ยต่างจากตอนแรกยังไงส่วนหนึ่งก็ต้องไปดูว่าประเทศคู่ค้าเขาต่างจากตอนแรกยังไงเขาก็มีระบาดระลอก2ระลอก3เหมือนกันนะคะ ก็ต้องไปดูว่าเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าหลายๆประเทศลองไปหยิบมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริโภคนะคะสะท้อนจากดัชนีค้าปลีกเนี่ยจะเห็นได้ว่า คู่ค้าเขาจากการระบาดระลอกแรกเนี่ยยังไม่ได้ก็คือยังฟื้นตัวมาเรื่อยๆอาจจะไม่ได้มีการชะงักงันหรือสะดุดเยอะ เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นมันดูเหมือนกับว่าเศรษฐกิจคู่ค้ายังพอไปได้นะคะมันสะท้อนว่าอะไรสะท้อนว่าอย่างน้อยความต้องการสินค้าออกของไทยก็ยังน่าจะได้รับผลกระทบไม่มากนะคะก็น่าจะยังเติบโตหรือขยายตัวต่อเนื่องไปได้ ในระยะต่อไปเนี่ยผลกระทบที่เราจะเห็นว่ามันเยอะหรือมันน้อยเนี่ยลองแบ่งตามความเข้มงวด ของมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดนะคะก็อาจจะแบ่งได้เป็น3เคสนะคะเคส1ที่เราอยากจะหยิบขึ้นมาเราคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ก็คือว่าเป็นแบบนี้ไปประมาณ2เดือนนะคะแล้วก็ค่อยๆผ่อนลงเรื่อยๆอาจจะใช้เวลานานกว่าปีที่แล้วอยู่แล้วนะคะเพราะมาตรการมันไม่ได้เข้มงวดเท่านะคะอันนั้นเป็นกรณีที่1กรณีที่2อันนี้เราเรียกกันเองว่าเป็นกรณีเจ็บแต่จบนะคะก็คือเราพยายามที่จะเข้มงวดเลยในช่วงแรกๆนะคะจริงๆแล้วอาจจะผ่านมาเกือบครึ่งเดือนแล้วนะคะแต่ว่าถ้าอยู่ดีๆตัดสินใจที่จะ เพิ่มให้มาตรการเข้มงวดตั้งแต่ตอนนี้ไปนะคะ1เดือนแล้วค่อยๆผ่อนลงทีหลังเนี่ยเราก็จะเห็นคล้ายๆกับการระบาดครั้งก่อนคือเคสอาจจะจบเร็วนะคะแต่ว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจเนื่องจากมาตรการมันเข้มงวดกว่า นะคะมันอาจจะถูกกระทบมากกว่าถ้าเป็นกรณีที่3จะเป็นกรณีที่เราก็จะเป็นมาตรการปานกลางไปแบบนี้แต่เราไม่โชคดีเท่ากรณีแรกนะกรณีแรกคือเราสามารถดูแลได้แต่สมมุติว่าถ้าเราไม่สามารถดูแลได้จริงๆนะคะมันยังแพร่ระบาดอยู่แล้วก็ เคสมันยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเนี่ย ก็คิดว่าในที่สุดรัฐบาลก็คงจะต้องออกมาตรการที่เข้มขึ้นมามันจะทำให้ผลกระทบ รุนแรงแล้วก็ยืดเยื้อกว่า2กรณีแรกเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่าการระบาดระลอกนี้เนี่ยก็ส่งผล ต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่าในแง่ของกิจกรรมนะคะแต่ว่าผลกระทบนั้นมันมีความแตกต่างกันในแต่ละกลุ่มในแต่ละพื้นที่แล้วก็ในแรงงานแต่ละกลุ่มด้วยนะคะ ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยแนวโน้มมันก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะขึ้นอยู่กับว่าการแพร่ระบาดจะดำเนินต่อไปยังไงการกระจายวัคซีนในไทยเป็นยังไงนะคะแล้วก็มาตรการที่จะออกมาช่วยพยุงนะคะ